สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ แล้วก็สวัสดี MM Channel ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เราพามาดู รถไถนาเดินตามนะครับ หรือว่ารถอีแต๊กนะครับ หลังจากไปดูแต่รถใหญ่นะครับ รถไถใหญ่ วันนี้เราพามาชมนะครับ นี่ครับ คูโบต้านะครับ 11 แรงครับ หรือว่า 110 RT 110 Plus นะครับ นี่ครับ เกษตรกรที่ยังอนุรักษ์อยู่นะครับ ยังใช้งานรถไถนาเดินตามอยู่ครับ ครับนาวินครับ นี่ครับไถบิ้งเดียวนะครับนี่วันนี้ คันเดียวธรรมดานี่ทุกปีแกจะ มี มาไถช่วยนะครับ ประมาณ3คันนะครับ แต่ปีนี้ไถคันเดียวครับ นะครับดินแข็งครับ ครับคูโบต้า RT 110 Plus นะครับ รถไถนาเดินตามครับ หรือว่ารถอีแต๊กนะครับ นะครับ ส่วนมากเดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยมีแล้วนะครับ ไถแบบนี้ครับ ทุกวันนี้ทำนานี่ทำ3วันครับ3วันยังไงครับก็ หว่านครับไถหว่านวันหนึ่งครับ แล้วก็ ใส่ปุ๋ยวันหนึ่งแล้วก็เกี่ยววันหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ3วัน หาชมยากแล้วครับ แบบนี้ นี่ครับรถไถนาเดินตามครับหรือว่ารถอีแต๊กครับ จะถือว่าเป็น รุ่นแรกๆเลยนะครับของการผลิตรถคูโบต้ามาเนี่ย เดี๋ยวนี้จะไม่ค่อยเห็นเอามาไถนานะครับส่วนมากก็เอาไป สูบน้ำนะครับหรือว่าปั่นน้ำอะไรเงี้ยเห็นอยู่ แต่ไถนานี่ไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่ถ้าภาคกลางเนี่ยเขาจะไปคลาดนะครับ ติดคลาดยาวๆ เพราะว่าภาคกลางเนี่ยเขาจะทำนา3 ปีละ3 หน เขาจะใช้รถใหญ่นะครับรถโรตารี่นะครับตีดินรถแทรกเตอร์ แต่รถแบบนี้เขาจะใช้ไว้คลาดนะครับ ครับนาวินแกก็ยังอนุรักษ์อยู่ครับ ใช้รถไถนาเดินตามเนี่ย นี่ถ้าใช้รถไถใหญ่นะครับ ชั่วโมง2 ชั่วโมงก็เสร็จแล้วนี่แค่นี้ อันนี้ก็ เกือบวันแล้วครับ นี่ครับประหยัดด้วยครับ อาจจะเสียเวลาหน่อยแต่ก็ ช่วงนี้ก็ ไถเรื่อยๆครับ อันนี้ก็ไถตากดินไว้นะครับ ครับฝนฟ้ามันไม่แน่นอนครับ มาดูครับ นะครับแบบนี้ก็ สมัยผมเด็กๆนี่ผมยังได้ใช้นะนี่ไถ ผ่านมาประมาณ20 ปีแล้วนี่20 กว่าปีอ่ะ20 กว่าปีที่แล้วนี่ยังใช้แบบนี้อยู่นะครับนี่ ยังไม่มีรถใหญ่ ถ้ามีก็มีน้อยอ่ะ20 ปีที่แล้วอ่ะ ครับ กว่าจะได้เป็นเม็ดข้าวนะครับดูครับ พ่อแม่แต่ก่อนครับ ไม่เหมือนสมัยนี้ครับ แป๊บเดียวเสร็จ คันนี้ก็ไม่ต่ำกว่า10 ปีครับ ไถก็ยากหน่อยนะเพราะว่าดินแข็งครับ ยุคแรกๆของการทำนาครับ ถัดจากการใช้ควายไถนานะครับนี่ นะครับ ถือว่าเป็นยุคน่าจะยุคที่3อ่ะ ยุคแรกๆก็เป็น ไม่มีควายก็ เป็นขุดเอาครับใช้คนขุดเอาจอบแล้วก็มาเป็นควายแล้วก็มาเป็นรถไถนาเดินตามเนี่ยครับ ตัวนี้ก็น่าจะเป็นยุคที่3อ่ะ ยุค4ก็เป็นรถ ขับได้แล้วครับนั่งขับแล้ว ครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ช่อง MM Channel ของเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับรอติดตามชมคลิปถัดไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ